จากการสูญเสียกว่า 5 ชีวิตของเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับ รวมผู้ก่อเหตุด้วยนะ รวมกันเป็น 5 ก็มีการไล่เลียงถึงเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น โดยประเด็นหลักๆเนี่ยน่าจะอยู่ที่ความหึงหวง แล้วก็ความโกรธแค้นนะครับของเรื่องคดี ซึ่งต้องบอกว่า รักใหม่ที่เกิดขึ้นระหว่างทนายความกับผอ.เนี่ย แล้วก็มีการแต่งงานกันไป แต่สามีเก่านะครับก็มีเรื่องฟ้องร้องแบ่งสินสมรสแบ่งทรัพย์สินอะไรกันต่างๆนานาและบ้านที่เกิดเหตุเนี่ยแหละน่าจะเป็นชนวนสำคัญครับสำหรับการก่อเหตุครั้งนี้แล้วก็เป็นแรงจูงใจหลัก ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ย ชาวบ้านเล่าให้ฟังว่า เรื่องหลักๆเลยคือเรื่องทรัพย์สินแล้วก็เรื่องของบ้านนี่แหละเพราะว่ามีการแจกใบปลิว ผู้ก่อเหตุเนี่ยแจกใบปลิวเลยว่าบ้านหลังนี้ของเขาแล้วก็เอาสามีใหม่เนี่ยเข้ามาอยู่แล้วทรัพย์สินเนี่ยมันไม่ลงตัว มีการฟ้องหย่ากันเกิดขึ้นครับมีการแบ่งสินสมรสอะไรกันต่างๆนานามันปวดหัวมันวุ่นวาย แล้วอีกมุมหนึ่งก็คือในมุมของ ความเป็น ผู้ชายด้วยก็แอบมีความรู้สึกเสียศักดิ์ศรีนิดนึงอันนี้คือจากคำบอกเล่านะของทางคุณแม่เขา ของผู้แม่ผู้ก่อเหตุ และสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับก็คาดว่าน่าจะมีการวางแผนมาระดับหนึ่งแหละในการที่จะก่อเหตุดังกล่าวเกิดขึ้นนะครับและนี่คือจดหมายนะครับของผู้ที่ก่อเหตุนะแล้วก็เลือกที่จะ จบชีวิตตัวเองเนาะก็บอกว่า หลักๆก็คือ เมื่อเสียชีวิตแล้วก็ไม่ต้องฌาปนกิจทำนองนี้ก็อ่านกันไปนะแล้วก็เขียนเบอร์เขียนอะไรไว้นะครับเป็นเบอร์ของครอบครัวที่จะให้ติดต่อ มันก็มีวิดีโอเลยเป็นคลิปเสียงเป็นภาพเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าเราลงไม่ได้ จะปลิวกันไปหมดนะ แค่ขนาดอ่านเนี่ยพอมันเป็นเรื่องของอะไรต่างๆเนี่ยมันมีกฎชุมชนมากมายผมอะต้องขออภัยทุกคนนะที่เวลาฟังข่าวในลักษณะดังกล่าวผมพยายามจะต้องหลีกเลี่ยงคำพูดบางคำพูดนะครับบางคนก็รู้สึกว่า ฟังยากฟังไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ยเราก็อยากจะพูดให้มันแบบง่ายที่สุดแหละแต่ว่า กฎชุมชนในรอบนี้เข้มงวดมากนะครับเรา โดน strike ad ไปบ่อยๆอ่ะช่องจะปลิวนะขอให้เห็นใจนิดนึงนะแต่ก็อยากจะพยายามสื่อสารข่าวให้ทุกคนได้รู้ได้เห็นได้รับทราบนะ